I wanted you to know that I am ready to go. Heartbeat, my heartbeat. I wanted you to know whenever you are around, can't speak, I can't speak.
วันนี้มาอยู่กับผมไทเกอร์ และเรามาอยู่ในรายการ เวตะไลทริป EP ที่ 7 เรามาอยู่กันที่อิมพีเรียลสำโรงนะครับ
เออ
ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมไป โอเคครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ในโซนนะครับ ที่เต็มไปด้วยพระเครื่อง
เออแต่จะพามาเจอคนคนหนึ่ง
ใช่เราจะพามาเจอคนคนหนึ่งที่ตอนนี้กำลังขายพระเครื่องอยู่ที่นี่นั่นเองครับ
อืม
Yo, what's up, man?
เออเต็มไปด้วย
ฮิปฮอปขายพระเครื่องเว้ยวันนี้
ฮิปฮอปฮิปฮอปที่ขายพระ
ใช่แล้ว
อันนี้ฮิปฮอปยุคใหม่ฮิปฮอปยุคใหม่ครับผมรู้จักไหม
มีคุกกี้ขายไหม
ก็อยู่กันที่สถานีของไทย
อืม
วันนี้มาเบาๆเปิดไปแล้วหนึ่งองค์
อืมเปิดไปแล้วองค์หนึ่งเมื่อเช้าบิณฑบาตพี่กูต่อยหน้าเลย อืม
ทาง Facebook ชื่อ ธนวัฒน์เนมา แล้วก็ นิวมกราคมนะครับผม
เมื่อกี้มันจะพูดว่าอะไร
กูจะพูดว่ากู มึงอยากมาทำไมมึงอยากไปทางอื่น ไอ้เหี้ยไม่ต้องหัวจะปวดไหม
เก้าอี้นะครับผลิตจากอินเดียนะ คุยกับกูหน่อย
ปิดกล้องไป โอเคครับ และตอนนี้เราก็ออกมาจากโซนขายพระเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พวกเรานั้นกำลังจะมุ่งหน้าไปที่บิ๊กซีปู่เจ้านะครับ
ไป
ซึ่ง
เสื้อมือสอง
ใช่ครับไปร้านเสื้อมือสองจับจ้าบโดนใจสำหรับผมแล้วก็สำหรับตากล้อง นะไอ้โกแทะนะครับผมนะ ถ้าเราไปดูกันดีกว่าว่า
อืม
มันจะเป็นยังไงตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ปู่เจ้านั่นเองครับคุณผู้ชม ครับ ก็มาถึง กูถ่ายแล้ว บิ๊กซีปู่เจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้ว ก็สลับบทบาทกันนะครับผม เดี๋ยวถึงบิ๊กซีปู่เจ้าแล้วขับมา ร้อนหัวชิบหายทีแน่เพราะว่ารอบผมเคยมารอบนึงแล้วนะแล้วรอบที่แล้วเนี่ยผมได้ไป3ตัว
โอเค
ต่อยไหมนี้ก็เข้ามาสู่
นะมาอยู่ในข้างในตัวห้างของบิ๊กซีปู่เจ้าแล้วครับ มาที่ร้านเสื้อนะครับร้านนี้เลย
นี่คือสิ่งที่ นี่ NFL มาก่อนเลยนี่ นี่แล้วก็เสื้อนี้เหมาะกับเกอร์ดีนะ
มุ้งมิ้งจังในเหี้ยไอเอาไออะไรมุ้งมิ้งเอาให้กูนะ มึงเลือกดีๆได้ไหมอ่ะ โอเคนะครับคุณผู้ชมและตอนนี้เราก็กำลังเลือกเสื้อผ้าดูอยู่นะครับ ว่ามันมีเสื้อผ้าแบบไหนนะที่ผม อยากจะซื้อไปใส่นะครับในมันเยอะแยะ
ตั้งเป้าหมายว่ากี่ตัว
ตัวสองตัว
อ่ะก็หนึ่งตัวแล้วก็อีกตัวสองตัวไงก็เป็นสามเนี่ย เออดูเสื้อต่อไปเถอะพูดเยอะมึงอะ แกล้งกูเนี่ยเมื่อคืนละ
แกล้งเหี้ยอะไรมึงนั่นแหละ
มึงได้กี่ตัวแล้วเนี่ยเสื้อมึงอะ
สองตัวละ
อ๋
นะเสื้อแขนยาวด้วย
อ โอไซเกวาโซ เซซีบาดา <laughs> บาดา อันนี้คือ ใส่เสื้อบอลแต่ไม่ได้เตะบอลเนี่ยนะ
ใช่กูว่าใส่
เตะหน้ามึงได้ปะ เฮียขนจมูกโคตรยาวเลย <laughs> อันนี้เดี๋ยวเลือกกันต่อไปนะครับผมอาจจะไม่ได้ซื้อเพราะผมเพิ่งซื้อไป3ตัวครับผมจะหมดตูดแล้ว
ได้ โอเคครับคุณผู้ชมและตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้น น่าจะเป็นชั้นสองแล้ว
สมัยก่อนอะมึงรู้ปะ
อ่า
แถวแถวตรงเนี้ย ไม่รู้ตรงนี้หรือฝั่งข้างหน้านั่นอะ
อ่า
มันจะเป็นทีวีจอแก้วเว้ยทีวีจอแก้วเครื่องเล็กๆแล้วก็จะมีเขาวางไอ้นี่เครื่องเพย์ทู
ใช่ เออ เหรอ
แล้วก็เกมเป็นไอเกม downhill อะเกมจักรยานอะ
อ๋อ
เออเขาจะเปิดเหมือนเปิดแบบหน้าสตาร์ทเกมใช่ไหมแต่แบบยังไม่กดเข้าอ่ะ
อ่า
มันจะเป็นหน้าแบบหน้าเปิดทิ้งไว้อ่ะ
อ่า
แล้วเด็กๆกูชอบมากเว้ยแบบโอ้โหเห็นแล้วแบบ ตื่นตาตื่นใจสัสๆอันนี้รุ่นอะไรรุ่นอะไร
อ่ะ
เนี่ย
รุ่นพ่อมึง
อ่ะเอ้ยมาเนี่ย เดี๋ยวอันนี้ปลาอะไรนะ
ฮะ ปลาสลิด
อันนี้กุญแจอะไรล็อกอะไรเนี่ย
กุญแจล็อก
เดี๋ยวนี้เราดูอะไรกันต่อดี
ผมก็มาหาดูของสำหรับของผมมันก็จำเป็นต้องใช้นะ อ่ะ
หันมาคุยกับกล้องไอ้สัตว์มึงจะหันหลังหาแม่
อ๋อ
เอ้ย นี่ตุ๊กตาหมีอุ้ยมันบีบีหมีเดี๋ยว มึงลองถือนี่แล้ววิ่งออกไปดิ
เรียบร้อย
มันจะมีคือดินดินดินดุนเนี่ย
มันคือถ่านไฟฉายครับ
เอาเหรอตาอะไร
ตา อีเนอร์
Energizer
อ๋อเอเน
ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าแต่มันอ่านคล้ายๆกันแหละ ควายเอ้ย เรียนก็เรียนที่เดียวกันนี่เหี้ยเสือกโง่เฮ้ย
โอเคครับ
ซื้อนี่
แล้วตอนนี้เราก็ออกมาจากโซนบิ๊กซีไปที่เรียบร้อยแล้วนะ และตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่บ้าน ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากคุณผู้ชมทางบ้าน กด ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ลาไปก่อน
Through the wastelands, through the highways.